สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับวรรณยุกต์ไทย วรรณยุกต์ไทย คือ เครื่องหมายที่เขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้นของคำ ทำให้คำเกิดเสียงสูง เสียงต่ำ และทำให้คำมีความหมายแตกต่างกัน วรรณยุกต์ไทยมีสี่รูป ห้าเสียง เสียงสามัญไม่มีรูป เสียงเอก เขียนแทนรูปไม้เอก เสียงโท เขียนแทนรูปไม้โท เสียงตรี เขียนแทนรูปไม้ตรี เสียงจัตวา เขียนแทนรูปไม้จัตวา ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา อย่าลืมฝึกอ่านกันบ่อยๆ และฝึกเขียนกันด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ